ตรงกันข้ามนะครับก็มีสสจากทางสหรัฐก็เดินทางเข้าไปดูก็ยืนยันครับว่าสิ่งที่เราได้ตกลงกับลาวในเรื่องของความปลอดภัยการดูแลคนเหล่านี้ก็เป็นไปตามข้อตกลงดังกล่าวนะครับ ความจริงมีอีกหลายเรื่องนะครับทั้งเรื่องการเมืองและเรื่องอื่นๆที่อยากจะพูดคุยกับพี่น้องประชาชนนะครับแต่ว่า เวลาที่เหลือนั้นก็จะชวนไปดูในเรื่องของปัญหาเพลี้ยนะครับซึ่งผมได้ไปลงพื้นที่แล้วก็จะเป็นความรู้ที่จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรสัปดาห์หน้าคงจะได้มีโอกาสเล่าถึงเรื่องอื่นๆนะครับเพราะว่าผมจะเดินทางไปที่สวิตเซอร์แลนด์ส่วนหนึ่งแต่ว่าอีกด้านหนึ่งก็คือว่าสมัยประชุมของสภาได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับก็อาจจะมาคุยในเรื่องของแผนของการที่จะผลักดันกฎหมายตามนโยบายสำคัญสำคัญขณะเดียวกันคนที่เป็นห่วงในเรื่องของความร้อนแรงทางการเมืองก็ขอยืนยันนะครับว่ารัฐบาลจะใช้แนวทางของการอดทนอดกลั้นรักษากฎหมายนะครับบังคับใช้กฎหมายรักษากฎหมายโดยคำนึงถึงสิทธิของทุกๆฝ่ายนะครับแล้วก็จะดูแลให้บ้านเมืองนั้น อยู่สามารถที่จะคงความสงบเรียบร้อยรัฐบาลก็จะเดินหน้าบริหารงานเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนได้ต่อไปครับวันนี้ก็คงจะต้องส่งต่อไปยังช่วงที่2ครับที่ไปลงพื้นที่ที่จังหวัดนนทบุรีครับ
สวัสดีครับผมกิตติสิงหาปัตย์ครับวันนี้รายการเชื่อมั่นประเทศไทยกับนายกอภิสิทธิ์วันนี้ท่านนายกให้ความสนใจกับปัญหาการระบาดของเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลเป็นพิเศษนะครับ ท่านคงพอได้ข่าวนะครับว่าเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลปีนี้ระบาดอย่างหนัก ในช่วงที่ระบาดรุนแรงนาข้าว เสียหายไปถึง2ล้านกว่าไร่ตอนนี้ควบคุมได้แล้วก็ลดลงมาอยู่ในระดับหนึ่งแล้วที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็นแปลงนาข้าวในอำเภอลาดหลุมแก้วปทุมธานีนะครับเป็นแปลงที่เพลี้ยลงแล้วก็ตอนนี้ควบคุมไว้ได้บางส่วนแต่ว่ายังเห็นร่องรอยความเสียหายนะครับเรายังคงต้องติดตามดูแปลงนี้ต่อไปว่าถึงที่สุดแล้ว ลักษณะอย่างนี้ข้าวจะโตขึ้นมา ให้ดอกออกผลมากอย่างที่ชาวนาต้องการหรือไม่ ความจริงเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลไม่ใช่เรื่องใหม่กับนาข้าวในเมืองไทยนะครับ เป็นศัตรูพืชที่ระบาดอย่างรุนแรงเพราะฉะนั้นวันนี้ท่านนายกมาที่นี่จะได้มาดูการแก้ปัญหาล่าสุดแล้วก็กำชับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับว่าจะรับมือจะแก้ไขปัญหาเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลได้อย่างไรในขณะเดียวกันเราจะทำความรู้จักกับเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลด้วยนะครับว่า เขาเป็นยังไงคืออะไรทำไมถึงระบาดร้ายแรงได้ขนาดนี้มีผู้ที่เกี่ยวข้องมีท่านรัฐมนตรีมีเกษตรจังหวัด และที่สำคัญคือชาวไร่ชาวนาที่ได้รับผลกระทบโดยตรงแล้วครับ ในที่ราบลุ่มภาคกลางก็จะเห็นอย่างนี้ครับเป็นสภาพทั่วๆไปก็คือเกษตรกรที่นี่ก็จะปลูกนาเป็นปลูกข้าวเป็นอาชีพหลักเพราะฉะนั้นชีวิตของเขาคือนา ถ้านาเสียหายก็แปลว่า ฤดูการเก็บเกี่ยวนั้นก็หมดตัวไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าตอนนี้จะมีโครงการบางส่วนของรัฐบาลที่จะช่วยแก้ไขไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือในโครงการประกาศเป็นพื้นที่ภัยพิบัติหรือประกันราคาพืชผลเดี๋ยวสักครู่หนึ่งคงจะได้คุยรายละเอียดเรื่องนี้กับนายกรัฐมนตรีนะครับว่าชาวนาซึ่งได้รับผลกระทบ จะได้รับการช่วยเหลือและจะจัดการกันอย่างไรครับ
ทำนาเพี้ยก็มารบกวน
ข้าวมันไม่ค่อยออกมันโดนเพลี้ยมันดูดน้ำเลี้ยงอ่ะ
วันหนึ่งหมดไม่ใช่น้อยๆฉีดยาจนสู้ไม่ไหว
แล้วไม่รู้จะทำไงอะแก้ไขยังไงก็ไม่ได้แล้วเพราะข้าวมาอายุเยอะแล้วอ่ะ
ครับตอนนี้เรามาทำความรู้จักกับเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลนะครับซึ่งกำลังระบาดหนักอยู่ใน10 กว่าจังหวัดตอนนี้นี่เป็นตัวอย่างของต้นข้าวที่ปลูกไว้ในกระถางนะครับแล้วก็ จะเห็นเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลอยู่ตอนนี้ผมกับผู้เชี่ยวชาญอยู่กรมการข้าวอธิบายหน่อยครับว่า ยังไงคือเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลแล้วมันวงจรเขาเป็นยังไงบ้าง
เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลนะคะเขาจะมี รูปแบบอยู่2รูปแบบนะคะเขาจะมีชนิดปีกยาวกับชนิดปีกสั้นนะคะ คราวนี้ที่เราเห็นนี่ส่วนใหญ่จะเป็นตัวอ่อนนะคะ
อ๋อนี่ตัวอ่อน
ค่ะ
ขาว
เขาเข้ามาตั้งแต่ข้าวอายุตั้งแต่5วันนะคะไปจนถึงข้าวออกรวงเลยเขาสามารถดูดกินต้นข้าวได้ ตลอดระยะการเจริญเติบโตของต้นข้าว
อาหารเขาคือน้ำต้นข้าว
น้ำเลี้ยงค่ะ
น้ำเลี้ยงของต้นข้าว
ค่ะของต้นข้าว
ก็จะดูดไปเรื่อย
ค่ะ
ดูดมากระบาดมากข้าวก็ตาย
เนื่องจากว่าแมลงตัวนี้นอกจากเขาทำลายต้นข้าวโดยตรงโดยการดูดกินจนต้นข้าวแห้งตายนะคะเสร็จแล้วเขายังเป็นพาหะนำเชื้อไวรัสที่ทำให้เกิดโรค2อันนี้ค่ะคือโรคใบหงิกกับโรคเขียวเตี้ยนะคะ
ยกตัวอย่างอย่างโรคแรกนี่โรคใบหงิกนะคะ
ครับ
เดิมเนี่ยเกษตรกรเป็นคนตั้งชื่อโรคจู แล้วเราก็เปลี่ยนมาเป็นโรคใบหงิกนะคะอาการของเขาจะต่างกันนะคะสองโรคนี้อาการเขาเนี่ยก็คือปลายใบเขาจะบิด
ใบหงิก ฮะ ครับ
เริ่มจากต้นเตี้ย
อ๋อครับ
นะคะ แล้วก็สีเขาจะเข้มขึ้นปลายใบเขาจะบิด
ครับ หงิกบิด
แล้วก็ขอบใบเขาก็จะแหว่งนะคะ
อ๋อนี่เห็นชัดเจนเลยอันนี้ก็คนละเชื้ออันนี้เป็นเชื้อหนึ่งคราวนี้โรคเขียวเตี้ยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นอีกเชื้อหนึ่ง
เป็นไวรัสอีกตัวหนึ่ง
ครับ
โดยที่เพี้ยกระโดดเนี่ยเป็นแมลงพาหะนำทั้งสองค่ะ
ครับเหมือนกัน
อาการของเขาก็จะเหมือนกันตรงที่ว่าต้นเตี้ยแคระแกนใช่ไหมคะ
ครับ
แต่โรคนี้เขาจะแตกกอเยอะ เป็นพุ่มแจ้อย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ
ใบเขาจะแสดงมีอาการเหลืองนะคะเหลืองอมเขียวอย่างเงี้ยแล้วต่อไปก็จะแห้งตายไปทั้งกอไม่ได้ผลผลิต
ครับ ฮะ
อันนี้
เหมือนกันลักษณะคล้ายกันคือเสียหายคล้ายๆกัน
ใช่ค่ะ ค่ะ อันนี้เก็บมาจากแปลงนานี้เลยนะคะ
โอ้อันนี้ไม่ใช่ว่ามันเล็กโดยธรรมชาตินะฮะ
เนี่ยค่ะ อ๋อไม่ใช่ค่ะ นี่คือเขาได้รับเชื้อ
นี่คือได้รับเชื้อแน่นอน
ใช่ค่ะ
จากอยู่แค่นี้
ค่ะ
ในที่สุดก็จะเหี่ยวตายไป
จะแห้งตายไป ค่ะ
ไม่ให้ผลผลิตอะไร
ค่ะทีนี้บางต้นเขาก็โตขึ้น แต่ว่าต้นเขาก็จะมีอาการให้เห็นว่าเขาจะไม่เท่ากับต้นปกติ แล้วก็ผลผลิตเขาก็จะลดลง
ถ้าดูสักครู่นี้นะครับจะเห็นว่าใบข้าวส่วนใหญ่ในแปลงนี้มีจุดสีน้ำตาลแล้วนี่แหละครับเป็นจุดที่สำคัญที่ผมบอกว่าต้องดูนะครับ อ้าว พี่เป็นเจ้าของนาไหมครับ
ครับใช่ครับ
เมื่อกี้ดูเพลี้ยยังอยู่ไหม
อยู่ครับ
มันลงหนักๆช่วงไหน
ก็ลงช่วงเดือนครึ่งครับ
เดือนครึ่งที่ผ่านมาแล้ว
ครับ
สภาพที่เราเห็นอย่างนี้เนี่ย ข้าวจะโตไหม
มันก็ไม่โตไปทรุดลงครับ
ไม่จะทรุดลงจากนี้ไปแปลว่ารวงที่เราเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยจะไม่โต
ครับ ไม่โต
จะไม่ถึงได้เก็บเกี่ยว
ไม่ได้ผลเท่าไหร่ครับ
อ๋อแต่อาจจะได้บางส่วน
ครับ
เสียหายอย่างนี้แล้วพี่เป็นชาวนาซึ่งต้องลงทุนอย่างนี้แล้วความช่วยเหลือถ้าเผื่อต้องการกับทางการจริงๆเนี่ยอยากจะให้ช่วยลักษณะใดบ้าง
มีฮะมีทางผมเนี่ยก็ได้จัดทีมลงไปนะพบปะเกษตรกรนะฮะส่งเสริมและแนะนำนะฮะในเรื่องของการ ดูแลต้นข้าวในขณะที่มีการระบาดนะครับ
แล้วคราวนี้ระหว่างนี้จะนับจากนี้ไปเนี่ยทางเกษตรจังหวัด ดูแลเกษตรกรยังไงต่อ ครับในเรื่องของการควบคุมเพลี้ย
เราก็จะได้มีการรณรงค์ โดยการ ไปจัดจุดสาธิตนะการฉีดพ่นยาการแนะนำการใช้ยาแล้วก็มีเทศกาล อย่างที่เราทำอยู่ขณะนี้นะนิทรรศการจากหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นสวพ.5 กรมการข้าวหรือว่าจะเป็นศูนย์ชีววิธีจากชัยนาทก็มาร่วมนะครับ
ให้ความรู้กับชาวนา
ใช่ครับให้ความรู้ชาวนาเพื่อที่ชาวนาจะไปแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้
ครับ ส่วนใหญ่ถูกเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลลงกัดกินทั้งหมด
ครับ
ของพี่เสียหายสักกี่เปอร์เซ็นต์
ตอนนี้มันก็ประมาณ 50% นะที่นั่นมองดูว่า
มองดูอาจจะได้ข้าวแค่สัก50ส่วนใหญ่ก็พอๆกันใช่ไหมครับอยู่ในลาดหลุมแก้วนี่เหมือนกันหมด
ครับผม
อันนี้ครับท่านผู้ชมครับนี่คือเพลี้ยนะครับที่เราพูดถึงเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลที่ว่า นี่เป็นไม่มีฤทธิ์เดชแล้วนะครับนี่ตายหมดแล้ว นี่ไปจับมาจากไหนพี่
ก็ในแปลงนาแล้ว
เอาสวิงจับเลย
ล่อ
ไ
ฟล่อแล้วก็
ไฟล่อ
ใช้ไฟล่อ
อ๋อ
มันจะมาเล่นไฟฮะแล้วมันก็ตาย
โอ้
ของจริง
ของจริง เวลาตายแล้วก็ดูตัวเล็กนะไม่ค่อยมีฤทธิ์เดชนะ
ไม่มีพิษสงครับ
เท่าที่ชาวบ้านคุยกันนะว่าสันนิษฐานจากอะไร
มันก็คือทางเขตภาคเหนือเขาระบาดมาก่อนแล้วก็มาตามลมหนาว
มันมา
ครับผม
อย่างนครสวรรค์ประกาศโคมเนี่ยแล้วพอลมร่องปั๊บมันจะมาเลย
คือต่อให้เราดูแลของเราดียังไง
โอ้ยังไงก็ไม่รอด
มันก็มา
พอมาในอากาศเราป้องกันไม่ได้ครับ
คราวนี้พอปีนี้ระบาดหนักอย่างนี้เนี่ย พวกพี่ทำไงกันหรอหมายถึงว่าฤดูตัดไปเนี่ยจะทำไงจะเริ่มปลูกกันไหมหรือจะหาวิธีแก้ไขคิดอ่านกันยังไงครับ
มันทำนามันก็ต้องทำต่อเพราะเป็นอาชีพของเรา
ไม่ได้เลย
อาชีพเดียว
ครับผม
คือถ้าไม่ทำก็ไม่มีรายได้
ไม่มีรายได้
พอฤดูแม้แต่ถ้าฤดูกาลนี้เสียไป ก็ต้องไถปลูกใหม่เลย
ครับ
คือผมดูแล้วเนี่ยถ้าเสียหายกัน 40% 50% เนี่ยสมมติลงทุน ไปคนละ 7-8 หมื่น 9 หมื่น แสนหนึ่งเนี่ยแล้วพวกพี่อยู่กันได้ยังไงทั้งนั้น
มันก็ต้องอยู่
พอมันระบาดไปแล้วอ่ะ
ก็ต้องอยู่
เป็นอาชีพ
ชาวนาซึ่งเสียหายแบบนี้เนี่ยเบื้องต้น เขาจะได้รับความช่วยเหลืออะไรถ้าเขาเป็นลูกหนี้ธกส.
ครับประการแรกก็คือทางธกส.เองก็จะมา สำรวจนะครับนะฮะมาสอบถามเกษตรกรนะครับที่ได้รับความเสียหายแล้วก็เราก็จะให้ความช่วยเหลือทันทีนะครับในเรื่องของการที่จะยืดระยะเวลานะฮะในการชำระหนี้ออกไป
แต่เบื้องต้นก็คือยืดหนี้นี่เป็นอันดับแรกที่ต้องทำแต่อย่างอื่นต้องดู
ครับ
แล้วแต่นโยบายรัฐบาลจะให้ช่วยเหลือเพิ่มเติม
อันนั้นเป็นมาตรการ
เสริมขึ้นมา
เสริม จากรัฐบาลไปในกรณีที่ มีความเสียหายอย่างร้ายแรง
ตอนนี้ธกส.ได้สำรวจไหมครับว่าลูกหนี้ของเราทั้งหมดทั่วประเทศซึ่งได้รับผลกระทบจากเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลมีอยู่ประมาณสักกี่รายกี่ไร่ที่เสียหาย
ครับก็ตอนนี้อยู่ระหว่างการประมวลตัวเลขอยู่นะฮะก็ยังไม่เรียบร้อยนะครับนะฮะก็คิดว่าคงเร็วๆนี้ก็คงจะได้รายงานให้พี่น้องประชาชนนะฮะได้ทราบกันอีกที